ลงทุนนิยมวันนี้พามาดูเคล็ดลับการโปะหนี้บ้านค่ะ ซึ่งจะทำให้เงินกลับเข้ากระเป๋าคุณได้หลักแสนหลักล้านเลยค่ะ บ้านเป็นหนี้ก้อนใหญ่ที่สุดสำหรับใครหลายคนนะคะ แล้วก็ใช้เวลาผ่อนนานที่สุดด้วยนะคะ เพราะว่าเป็นหลัก 10 ปีแน่นอนจะ 20-30 ปีก็ว่ากันไปค่ะคำถามก็คือเวลาเราซื้อบ้านหนึ่งหลังเนี่ยเราคิดว่าเราต้องจ่ายดอกเบี้ยไปเท่าไหร่กันคะเฟิร์นมีตัวอย่างมาฝากกันค่ะ ถ้าคุณนะคะผ่อนบ้าน 30 ปี ดอกเบี้ย 5% นะคะ แล้วทราบหรือเปล่าว่าถ้าบ้านราคา 1 ล้านบาทเนี่ยคุณต้องจ่ายเฉพาะส่วนดอกเบี้ย 917,000 บาทแล้วค่ะ สุดท้ายจ่ายค่าบ้านค่าดอกเบี้ยรวมๆ 2 ล้านบาทนะคะ เช่นเดียวกันถ้าบ้านราคา 3 ล้านบาทนะคะ ดอกเบี้ยก็อาจจะกินไปแล้ว 2,700,000 บาท สุดท้ายต้องจ่ายทั้งค่าบ้านทั้งค่าดอกเบี้ยรวมกัน 5 ล้าน 7 เกือบๆ 6 ล้านทีเดียวค่ะแต่ถ้าบ้านราคา 5 ล้านบาทนะคะ คุณก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยไปทั้งหมด 4 ล้าน6แสนบาท หรือถ้าบ้าน 10 ล้านบาทก็ต้องจ่ายดอกเบี้ยไปทั้งหมดกว่า 9 ล้านบาท สรุปง่ายๆก็คือถ้าคุณนะคะมีอัตราดอกเบี้ย 5% ต่อปี แล้วก็ผ่อนบ้านนาน 30 ปี แล้วถ้าคุณไม่โปะใดๆเลยจ่ายตามเรทที่ธนาคารกำหนดไว้นะคะ ราคาบ้านเท่าไหร่คุณต้องจ่ายดอกเบี้ยเท่านั้น พูดง่ายๆคือบ้านหลังนั้นคูณ 2 ไปได้เลย เพราะว่าต้นทุนจริงๆคือราคาบ้านบวกดอกเบี้ยค่ะแต่ดูลงทุนนิยมแล้วนะคะเฟิร์นไม่ได้มาบอกไว้เฉยๆให้เรารู้สึกตกใจนะคะเฟิร์นหาทางแก้มาให้ค่ะ ทางแก้ที่ดีที่สุดก็คือต้องพยายามลดดอกเบี้ยนะคะ โดยปกติทุกๆ 3 ปีนะคะ เราควรจะ refinance นะคะ หรือว่าไปขอลดอัตราดอกเบี้ยกับธนาคารพาณิชย์ เพราะว่าโดยส่วนมากนะคะ เขาก็จะให้ดอกเบี้ย 3 ปีแรกในอัตราที่ค่อนข้างต่ำประมาณ 3% บวกลบนะคะ แล้วปีที่ 4 เป็นต้นไปดอกเบี้ยก็จะปรับตัวสูงขึ้นดังนั้นทุกๆ 3 ปีพอครบปุ๊บเราควรจะ refinance ถ้าเป็นแบบนั้นจะเป็นอย่างไร ถ้าเป็นแบบนั้นนะคะ เราสมมุติให้ดอกเบี้ยของเราเนี่ย fix อยู่ที่ 3% ต่อปี คือ refinance ตลอดทุกๆ 3 ปีเลยนะคะ ระยะเวลาผ่อนเท่าเดิมเลย 30 ปี ราคาบ้านเท่าเดิม เพราะว่าเราซื้อบ้านหลังเดิมนะคะ ประหยัดดอกเบี้ยไปเยอะเลยค่ะ จากราคาบ้าน 1 ล้านต้องจ่ายดอกเบี้ย 900,000 เหลือจ่ายดอกเบี้ยแค่เกือบๆ 500,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคาบ้าน 3 ล้านจากต้องจ่ายดอกเบี้ยเกือบ 3 ล้านก็เป็นจ่ายดอกเบี้ยแค่ 1.5 ล้าน เช่นเดียวกับราคาบ้าน 5 ล้านกับ 10 ล้านนะคะ ที่เราจะจ่ายดอกเบี้ยประมาณครึ่งหนึ่งของราคาบ้านนะคะ ถือว่าค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับดอกเบี้ย 5% ต่อปีนะคะ เพียงแค่เรา refinance เท่านั้นเอง นั่นเป็นเคล็ดลับที่ 1 ค่ะ ส่วนอีกหนึ่งเคล็ดลับนะคะ ต้องบอกว่าหลายคนเนี่ยไม่ทราบนะคะว่าจริงๆแล้วเราอาจจะทำให้เงินในกระเป๋าเราเพิ่มขึ้นเป็นหลักแสน หลักล้านก็ได้จากการแค่โปะหนี้ค่ะสินเชื่อบ้านนะคะปกติเขาจะคิดดอกเบี้ยแบบลดต้นลดดอกนะคะดังนั้นเมื่อเงินต้นลดลงตัวดอกเบี้ยที่คิดจากเงินต้นนั้นก็จะลดลงตามไปด้วยนะคะดังนั้นเคล็ดลับที่2นะคะสำหรับใครที่อยากจะปิดหนี้บ้านเร็วๆนะคะแล้วก็ประหยัดเงินในกระเป๋าก็คือต้องจ่ายเพิ่มให้มากกว่าขั้นต่ำที่ธนาคารกำหนดในแต่ละเดือนค่ะเพราะว่าเชื่อหรือเปล่าว่าแค่คุณเนี่ยจ่ายเพิ่มหลักร้อยก็ประหยัดเงินไปได้เป็นหลักแสนแล้วนะคะและถ้าคุณขยันหน่อยมีรายได้แล้วก็ไปโปะบ่อยๆหน่อยนะคะจ่ายเพิ่มหลักพันประหยัดได้เป็นล้านเลยค่ะ ตารางนี้นะคะเป็นตารางที่คิดคำนวณสัญญากู้บ้าน 30 ปีอัตราดอกเบี้ย 5% ต่อปีนะคะเฟิร์นขอยกตัวอย่างบ้านราคา 5 ล้านบาทนะคะซึ่งโดยปกติก็จะมียอดผ่อนประมาณเดือนหนึ่งเกือบๆ 27,000 บาทนะคะและอย่างที่คุยกันค่ะว่าถ้าเราไม่โปะเลยผ่อนเท่านี้ตามที่ธนาคารกำหนดเนี่ยนะคะก็จะทำให้เราต้องจ่ายเฉพาะดอกเบี้ยตลอด 30 ปีเนี่ยก็ปาเข้าไปเกือบๆ 4,700,000 แล้วนะคะเท่าๆกับราคาบ้านเลยสุดท้ายบ้านหลังนี้เงินต้นกับดอกเบี้ยรวมกันก็เกือบ 10 ล้านคูณ 2 ไปเลยค่ะแต่ถ้าเราโปะหนี้บ้านนะคะหรือว่าผ่อนเพิ่มจากขั้นต่ำที่เขากำหนดไว้ไปนะคะถ้าเรานะคะโปะหนี้บ้านเพิ่มเดือนละ500บาทนะคะ500บาทเท่านั้นเองค่ะแต่เราโปะทุกๆเดือนตลอด 30 ปีนะคะดอกเบี้ยรวมเนี่ยจะลดลงถึง 220,000 บาทแปลว่าเราจะมีเงินในกระเป๋าเพิ่มขึ้นถึงกว่า 200,000 บาทจากการโปะหนี้แค่เดือนละ500 บาทเท่านั้นเองนะคะแต่ถ้าใครนะคะมีรายได้มากหน่อยหรือว่ากู้ร่วมนะคะ2คนมารวมกันนะคะสักคนละ 1,500 บาทนะคะรวมกันเป็น 3,000 บาทที่เราโปะเพิ่มไปดอกเบี้ยรวมเนี่ยจะลดลงถึง 1 ล้านบาททีเดียวนะคะเงิน 1 ล้านบาททำอะไรได้เยอะมากเลยนะคะแล้วก็สมัยนี้เงินหายากด้วยถือว่าเราเนี่ยก็ควรจะอุดรูรั่วนะคะจากการโปะหนี้บ้านเนี่ยแหละเพราะว่าจะทำให้เงิน 1 ล้านกลับมาอยู่ในกระเป๋าของเราไม่ต้องเสียไปกับค่าดอกเบี้ยบ้านนั่นเองค่ะแต่ถ้าคุณ refinance นะคะแล้วทำให้อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3% ต่อปีไปดูกันดีกว่านะคะว่าเราประหยัดเงินไปได้แค่ไหนค่ะ ตัวอย่างเดิมเลยนะคะสำหรับบ้าน 5 ล้านบาทนะคะอย่างที่เคยบอกไว้ว่าถ้าดอกเบี้ย 5% เนี่ยคุณต้องเสียเฉพาะดอกเบี้ยเนี่ย4 ล้าน6แสนบาททีเดียวนะคะดอกเบี้ยเหลือ 3% คุณก็ประหยัดลงค่ะเสียดอกเบี้ยแค่2 ล้าน5แสนบาทแปลว่าจริงๆคุณประหยัดสำหรับส่วนดอกเบี้ยไปได้แล้ว2ล้านบาทนะคะแต่เท่านั้นไม่พอค่ะเรามาโปะหนี้ด้วยนะคะถ้าเราโปะหนี้เดือนละ 3,000 บาทนะคะดอกเบี้ยโดยรวมจะลดลงอีกกว่า 500,000 บาททีเดียวค่ะดังนั้นนะคะถ้าทำตาม2เคล็ดลับนี้รับรองประหยัดเงินจากหนี้บ้านได้มหาศาลค่ะ 1 คือ refinance ให้ดอกเบี้ยลดลงเหลือ 3% นะคะและ 2 คือโปะเพิ่มทุกๆเดือนค่ะจะหลักร้อยหลักพันก็ได้นะคะถ้าบ้านราคา 3 ล้านบาทเห็นไหมคะว่าเราประหยัดเงินทั้งจากการ refinance และการโปะเพิ่มได้ถึงเกือบๆ 1,700,000 บาทเลยนะคะถ้าราคาบ้าน 5 ล้านบาทประหยัดเงินจาก 2 กรณีนี้ ได้ถึง 2,500,000 บาท และถ้าราคาบ้าน 10 ล้านนะคะ เราประหยัดเงินจากการรีไฟแนนซ์และการโปะเพิ่มเนี่ยได้ถึงเกือบเกือบ 4,800,000 บาท ดังนั้นอย่าลืมไปทำตามเคล็ดลับนี้ค่ะ ทั้งรีไฟแนนซ์แล้วก็โปะเพิ่มทุกๆเดือนด้วยนะคะ รับรองนะคะว่าเราเองนะคะก็จะได้อยู่บ้านอย่างมีความสุข แล้วก็เงินในกระเป๋าของเราก็จะเพิ่มมากขึ้นพูดง่ายๆคือมันไม่ไหลออกไปนั่นเองแหละค่ะ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้นะคะ อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe Wealth Me Up ทุกๆช่องทางด้วยนะคะ Facebook YouTube Line Official Instagram แล้วก็ TikTok ด้วยค่ะ